หรือสำหรับคนที่บอกว่าโอ้อยากเฮ็ดอยู่แต่ยันเฮ็ดบ่ได้ และข้อที่7ที่เขาพบเจออยู่ตลอดเขาจะบอกว่าจะได้เขาบอกเขาจะบอกว่า ข้อยเคยเฮ็ดมาแล้วข้อยเคยเฮ็ดหลายแล้ว แต่ว่าสินค้าบริษัทแบบนี้มันแพง มันขายบ่ได้มันขายยากอันนั้นที่อื่น อยู่นี่บ่แม่นอยู่นี่สินค้าของเฮานี่แม่น คันเทียบกับแบบอยู่ในตลาดเนาะสบู่ลักสบู่หยังหั่นของเฮามันแพงอยู่แล้วถ้าเทียบกับสรรพคุณ ของเฮามันก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะอย่าลืมว่าสินค้านี่นะ ของเฮานี่นะคุณภาพของมันดีเพราะว่ามันเป็นสินค้าพรีเมียมแต่มันคุ้มกว่าการไปซื้อของในตลาดมาใช้ เนาะนับแต่ประโยชน์จากสินค้ามันมีธุรกิจมานำถ้าว่าเปรียบเทียบตัวนั้นเพราะว่าสบู่ลักสบู่ นกแก้วสบู่โปรเทคต่างๆมันบ่ได้รักษาสิวมันบ่ได้แบบดูแลสุขภาพผิวกระชับรูขุมขนมันมีของเฮาในเกรดพรีเมียมเท่ากับของราคา 4-5,000 บาทแต่ของเฮาบ่ถูกฉะนั้นมาเบิ่งว่าคันเปรียบเทียบกับธุรกิจเครือข่ายอื่นๆนี่ของเฮานี่ถูกสุดแล้ว เด้อเพราะว่ามันมีระบบแผนให้เฮาขายได้กำไรนำ คืออย่างบริษัทนี้เนาะเวลาเฮาซื้ออันนึงนี่เฮาได้ราคาหนึ่งซื้อ3อันราคาก็ลดลง6อันลดลง12อันลดลง20อันลดลง40อันลดลงฉะนั้นถ้าเฮาอยากได้แบบถูกไปขายต่อได้ง่ายๆเฮาก็ซื้อในเรท ที่ต่ำลงก็ได้เนาะไม่มีหลากหลายซึ่งของเฮาเป็นขายส่งขายย่อยแบบธรรมดาเนาะอันนี้คือระบบมันถือว่าบ่แพงถ้าเปรียบเทียบกับสินค้าที่เขาขายในออนไลน์ของเฮาถือว่าถูกเนาะมันบ่ได้แพง ข้อที่8ที่เฮาพบเจอตลอดเวลานี่ ข้อยเว้าบ่เป็น เว้าบ่เก่งเนาะฉะนั้นธุรกิจนี่ที่จริงบ่จำเป็นต้องเว้า บ่จำเป็นต้องเว้าเก่งได้ท่านเนาะบ่จำเป็นต้องเว้าเก่ง เนาะเพราะว่ามีระบบเว้าซอยมีทีมเว้าซอยมีเมทีมเว้าซอยมีระบบบริษัทเว้าซอยเพียงแต่เฮานี่มีเฮียนฮู้บริษัทมีคอร์สให้มีฝึกให้มากมายฝึกแต่ต้นที่บ่จักหยังจนเก่งก็ได้มีหมดเลยแต่ระบบเฮานี่เขาบ่เน้นให้เฮาเว้าเก่งเว้าเก่งแต่ให้เว้าเป็นเว้าแล้วก็ร่วมคนให้เว้าคนให้เหลือจากนั้นบริษัทก็เฮ็ดเองเบิดก็ได้เนาะแล้วแต่เนาะ แต่เฮาเว้าไปแล้วว่าสิ เว้าไปแล้วตอบโจทย์ไปแล้วเขาสิบอกว่า ถ้าคิดเบิ่งก่อน ถ้าคิดเบิ่งก่อนถ้าเขาบอกว่าคิดเบิ่งก่อนนี่เจ้าจะไปคิดเอาหยังว่าซั่นจะไปคิดเอาหยังจะมีปัญหาอิหยังอยู่จะถามข่อยเพราะว่าบริษัทนี่ข่อยเป็นคนมานำเสนอเจ้าเจ้าถามข่อยข่อยจะตอบไปดีที่สุดถ้าเจ้าจะไปถามผู้อื่นไปคิดเบิ่งก่อนจะบ่มีความรู้เรื่องนี้เจ้าจะไปแก้ปัญหาได้จังได๋ฉะนั้นต้องแก้ปัญหาให้ถูกทีคือเฮาต้องปรึกษาคนที่เขาฮู้แล้วคือจะต้องถามข่อยเท่านั้นแล้วข่อยตอบให้เจ้าพาเหตุแล้วข่อยพาเหตุเจ้าจะไปคิดหยังมากมายขนาดนั้นแม่นบ่ล่ะบางคนในข้อที่10บอกว่าโอ้ธุรกิจแบบนี้มันประชุมเด้ไปประชุมตลอดตัวไปขามประชุมอยู่ทองอยู่ไทยยังพุ่นข่อยบ่มีเวลาไปประชุมนำเจ้าดอกบอกเขาเลยว่าธุรกิจเพชรเมืองลาวบ่แม่นแนวนั้น สบายใจได้เลยเพราะว่าของเฮานี่ มีการประชุมผ่านออนไลน์ เท่านั้นเนาะบ่ต้องขามไทยบ่ต้องไปหยังทั้งสิ้นและก็ในการประชุมนี่ถามว่าเป็นคอร์สในอบรมต่างๆในระบบนี่ท่านเข้าระบบได้เงินเนาะค่าอินเทอร์เน็ตบริษัทจ่ายให้เนาะ <laughs> ທ່ານບໍ່ຕ້ອງໄປຈ່າຍຄ່າອິນເຕີເນັດເຕີມເລີຍເດີ ບໍລິສັດຈ່າຍໃຫ້ພ້ອມ. ພຽງແຕ່ເຮົາມີໂທລະສັບມືຖືເຄື່ອງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີເຟສບຸກ ມີໂປຣແກຣມຊູມ ຈົບເລີຍເນາະ ເຂົ້າປະຊຸມໄດ້ເງິນພ້ອມ ຂໍແຕ່ເຮົາເຮັດທຸລະກິດໄປນຳກັນ ກ້າວໄປນຳກັນເນາະ. ອັນນີ້ມັນກໍບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກທຸກທ່ານ. ສະນັ້ນຫຼັກການໃນການຕອບຂໍ້ໂຕ້ແຍ້ງກໍຄື ສຳຄັນຄື ນິ່ງ ສົບຕາ ພະຍັກໜ້າ ແລ້ວກໍຍິ້ມເນາະ. ນິ່ງ ສົບຕາ ພະຍັກໜ້າ ແລ້ວກໍຍິ້ມ ຕອບເຂົາເນາະ. ສະນັ້ນຢ່າຊິຕາມບັນຫາທຸກທ່ານເນາະ ຢ່າຊິຕາມບັນຫາເຂົາເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງດຶງເຂົາເນີ້ຍມາທາງເຮົາໃຫ້ໄດ້. ນີ້ໂຕນີ້ສຳຄັນເດ້ເນາະ. ຍິ່ງແບບຄົນທີ່ເຂົາປະຕິເສດກໍເພາະວ່າເຂົາບໍ່ຮູ້ ເຂົາບໍ່ຮູ້ ເຂົາບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເປັນຈິງຫຼືບໍ່ເປັນຈິງ ແຕ່ວ່າຖ້າເມື່ອເຂົາເຫັນເງິນນັ້ນຊິ ຫ້ວຍ ໃຜຊິບໍ່ຢາກເຮັດເນາະ. ຍິ່ງລະບົບເຮົານີ້ມັນດູດຄົນງ່າຍເດ້ເນາະ ແມ່ຍ່ອງເນາະ. ຄືແມ່ຍ່ອງນີ້ໄປຄຸຍໃຜນີ້ກໍມາ ທຸກຄົນມາແລ້ວ ມີເຮັດໃຫ້ເຂົາໄດ້ເງິນບາດນີ້ ແມ່ຫວັນມາ ແມ່ຫວັນເຮັດ ແມ່ຫວັນເລີ່ມໄດ້ເງິນ ເວລາແມ່ຫວັນໄດ້ເງິນແລ້ວ ແມ່ຫວັນໄປຊວນຄົນອື່ນນີ້ ມັນກໍເວົ້າງ່າຍໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ມັນເວົ້າຈາກອາລົມຈິງເດ. ເພາະລະບົບເຮົາອອກແບບມາເພື່ອແກ້ໄຂບັນຫາຈາກທຸລະກິດອື່ນໆ ທຸລະກິດເກົ່າໆຢູ່ແລ້ວເດ້. ສະນັ້ນ ເຮົາມີແຕ່ວ່າເປີດໂອກາດໃຫ້ຄົນອື່ນໄດ້ພົບ ແລະ ສຳຜັດຄືກັນກັບເຮົາເນາະ ໃຫ້ເຂົາໄດ້ມາພົບມາເຈີ ມາຂັບເຄື່ອນຄືກັນກັບເຮົາ ແລ້ວກໍມີໂອກາດທີ່ຈະໄດ້ເໝືອນກັນທຸກທ່ານ. ແລະມັນກໍຊວນຄົນງ່າຍ ເພາະວ່າແຕ່ລະຄົນມາ ຂໍແຕ່ວ່າເຂົາຕັ້ງໃຈໄດ້ໝົດເລີຍ. ຄືຢ່າງແມ່ຍ່ອງນະ ທີມງານແມ່ຍ່ອງດຽວນີ້ກໍເລີ່ມດູດເຂົ້າມາ ດູດເຂົ້າມາ ດູດເຂົ້າມາ ກໍຍ້ອນຫຍັງ? ກໍຍ້ອນວ່າເຂົາເຫັນແລ້ວເຂົາໄດ້ເນາະ. ສະນັ້ນຕອນນີ້ມີແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ເຂົາເປັນ VIP ໃຫ້ໄວທີ່ສຸດ. ເປັນຫຍັງ? ເພາະຢາກໃຫ້ເຂົາໄດ້ເດ້. ແຕ່ເຂົາເປັນ VIP ແລ້ວ ເຂົາເລີ່ມເຂົ້າມາເປັນ VIP ແລ້ວນີ້ ເຂົາກໍເລີ່ມເຂົ້າໃຈ ແລ້ວເຂົາເລີ່ມຂະຫຍາຍຄົນໜຶ່ງຄົນ ສອງຄົນ ສາມຄົນ ເຂົາເລີ່ມເຫັນເງິນຄ່າຂະຫຍາຍ ເຂົາເຂົ້າໃຈ ເຂົາບອກຕໍ່ ບອກຕໍ່ ບອກຕໍ່ ມັນດູດມາເອງແໝ ມັນດູດມາເອງມັນ ແລ້ວຄົນຊິເຕັມທີມເຕັມແດນ ສຸດທ້າຍມາ ທີມແມ່ຍ່ອງກໍຊິເຕັມບ້ານເຕັມຊ່ອງ ເຕັມໄຊຍະບູລີແຫຼະ ໄດ້ໝົດເລີຍ. ທີມແມ່ຫວັນກໍຈະເຕັມເບິດໄຊຍະບູລີຕໍ່ໜ້າໄປ. ສຳຄັນຄືແບບ ເຮົາເອງນີ້ໄດ້ແລ້ວ ເຫັນຜົນແລ້ວ ເຮົາບອກຕໍ່ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ ບອກຕໍ່ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນຜົນເດ້ ບອກຕໍ່ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາຮູ້ສຶກ ແລະບອກຕໍ່ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາມີແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວຈາກລະບົບ ແລະຄົນທີ່ເຂົາເຫັນເຂົາກໍສຳຜັດໄດ້ວ່າເຮົາໄດ້ແລ້ວ ມີແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍເຂົາລົມກັບເຮົາ ເຂົາສຳຜັດໄດ້ຈິງ ຈາກຄຳເວົ້າຂອງເຮົາ ຈາກແວວຕາ ຈາກຄວາມຮູ້ທີ່ເຮົາເຄີຍມີ. ສະນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອວ່າທ່ານຈະມີທີມເຂົ້າມາອີກຫຼາກຫຼາຍ ແລະ ຊິມີຄົນເດີນຕາມແມ່ໆອີກ ໂອ້ ອະລັງການຕໍ່ໜ້າໄປນີ້. ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ມັນສຸດໆຄືເນາະ ຄືຕາມທີມງານທຸກຄົນທີ່ເຂົາເຂົ້າມານີ້ ໃຫ້ເຂົາເປັນ VIP ໃຫ້ໝົດເລີຍເນາະ ແລ້ວກະປັ້ນຄົນທີ່ເປັນ VIP ແລ້ວໃຫ້ເປັນຊຸບເປີ VIP ໃຫ້ມັນກ້າວ ກ້າວ ກ້າວໄປທີລະຂັ້ນທີລະຕອນ ກໍມີໂອກາດຍິ່ງໃຫຍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ.